สนับสนุน คล็อปป์เชียร์สล็อตคุมลิเวอร์พูล กุนซือหงส์แดงเผยว่าตนมีความสุขหากสโมสรตัดสินใจเลือกอาร์เนอร์ สล็อตมานั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ เยอร์เกน คล็อปป์ กุนซือลิเวอร์พูลแสดงการสนับสนุนถึงอาร์เนอร์ สล็อตว่าที่ผู้ที่จะมาสานงานต่อจากเขาในถิ่นแอนฟิลด์ การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับเฟเยนูร์ดกำลังไปได้ดี และใกล้เคียงขึ้นทุกทีกับการดึงตัวอาร์เนอร์ สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทัพหงส์แดง ซึ่งคล็อปป์เห็นด้วยหากบอร์ดบริหารของหงส์แดงตัดสินใจเลือกอาร์เนอร์ สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่ของเขา รายงานข่าววันที่ 27 เมษายน 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ